สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับ ฟุตบอลในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ก็มีมา 7 คู่เช่นเดิมนะครับวันนี้ครับคู่ที่น่าสนใจก็จะมีคิวของแมนฯ ซิตี้จะไปเยือนลูตัน ทาวน์เวสต์แฮมครับจะไปเยือนฟูแล่มนะครับเอเวอร์ตันครับจะเปิดบ้านเราเจอกับเชลซีนะครับแล้วก็คู่บิ๊กแมตช์ของศึกพรีเมียร์ลีกในวันนี้ก็จะเป็นสเปอร์ครับจะเจอกับนิวคาสเซิลนั่นเป็น 4 คู่จากศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ1คู่จากกันโชเซเรียโรม่าครับจะเจอกับฟิออเรนติน่าแล้วก็อีก1คู่จากบุนเดสลีกานะครับสตุ๊ตการ์ทวันนี้จะทำบิ๊กแมตช์กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับแล้วก็ลาลิกาสเปนมี1คู่จะเป็นบาร์เซโลนาจะเจอกับคิโรนา ทั้งหมดทั้ง 7 คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็จะเป็นคู่ระหว่างเจ้าสัวน้อยฟูแล่มครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามคาเวนคอตเทจจะเตะกันในเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับฟูแล่มตอนนี้รั้งอันดับที่ 12 แข่งไปแล้ว15 นัดชนะ5เสมอ3แพ้ไป 7 เกมยิงได้ 21 เสียไป 26 ประตูมีอยู่ 18 คะแนนส่วนฝั่งเวสต์แฮมครับรั้งอันดับที่ 9 แข่งไปแล้ว15 นัดชนะ7เสมอ3แพ้ไป 5 เกมยิงได้ 26 เสียไป 25 ประตูมีอยู่ 24 คะแนนครับสถิติ head to head กับผลงานที่เคยเจอกันนะก็ในรอบเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันฟูแล่มไม่เคยเอาชนะเวสต์แฮมได้เลยเสมอไป 2แล้วก็เป็นฝั่งเวสต์แฮมชนะไปได้ 3 เกมโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนเมษายนต้นปีที่ผ่านมานะครับเป็นฟูแล่มเปิดบ้านแพ้กับเวสต์แฮมไปด้วยสกอร์1-0 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับฟูแล่มครับเก็บชัยชนะไป 2 แล้วก็แพ้ไป 3 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ฟูแล่มมาเปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ด้วยสกอร์5-0 ผลประกอบการของฟูแล่มในรอบเกมฟูแล่มพาน้ำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับส่วนฝั่งเวสต์แฮมฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเวสต์แฮมชนะไป 4 แล้วก็เสมอไปในเกมโดยที่ในรอบเกมหลังสุดนี้เวสต์แฮมไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เวสต์แฮมครับบุกไปเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์มาด้วยสกอร์2-1 ผลประกอบการของเวสต์แฮมในรอบ5เกมเวสต์แฮมพาน้ำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านฟูแล่มภายใต้การคุมทีมของมาโกซิวาวันนี้ฟูแล่มจะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 3 รายก็จะเป็นอิซาดิยอปโรดริโกมูนิสแล้วก็อาดามาตาโอเร่นะครับโดยที่วันนี้คาดว่าฟูแล่มจะมาในระบบ 4-2-3-1 แนวรับวันนี้ก็จะมีคาวินบัสซี่จะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นทอมเคนนี่จะเล่นกลางคู่กับเจาปาจินยาโดยที่ 3 ลูกนี้คาดว่าจะเป็นวิลเลียนอันเดสเปเดล่าแล้วก็อเล็กซ์อิวบีหน้าเป้าก็จะวางละอูกิมาเนสจะลงล่าตาข่ายแนวนี้ส่วนฝั่งทีมเยือนครับเวสต์แฮมภายใต้การคุมทีมของเดวิดมอยนะครับวันนี้เวสต์แฮมจะมีผู้เล่นบาดเจ็บเพียงแค่รายเดียวก็จะเป็นมิเคลอันโตนิโอนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าเวสต์แฮมจะมาในระบบ 4-3-3 แนวรับก็จะมีเคิร์ตซูมาจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง 3 คนวันนี้ก็จะมีเอสันอันวาเลสเจมส์วอร์ดเพาแล้วก็โทมัสซูเชกโดยที่3แนวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นโมเมดคูดูสจาร์ลอตโบเวนแล้วก็ลูคัสปาเกต้านะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มต่อที่ราคาปอๆบ้างสำนักก็เป็นราคาเสมอนะครับ ราคาณตอนนี้นะครับราคาก็มาอยู่ที่เจ้าบ้านฟูแล่มต่อที่ราคาปอถ้าเราไปต่อฝั่งฟูแล่มราคาน้ำเจอที่ 2.09 ถ้าเราไปลองฝั่งเวสต์แฮมราคาน้ำเจอที่ 1.81 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่เรียกได้ว่าผลงานบนตารางคะแนนก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์อีก 1 เกมนะครับผลงานที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเวสต์แฮมทำผลงานได้ดีกว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างฟูแล่ม บวกกับ Head to Head เจอกันทีไรก็มักจะเป็นเวสต์แฮมทำผลงานได้ดีกว่า ยิ่งที่เรามาส่อง Head to Head ณชั่วโมงนี้นะครับฝั่งเวสต์แฮมเนี่ยถือว่าผลงานค่อนข้างจะสม่ำเสมอมากกว่าเนื่องจากเวสต์แฮมครับไม่เคยแพ้ให้ใครเลยในรอบเกมหลังสุดนี้ แล้วก็ชนะได้ถึง 4 เกมนะ เกมที่ชนะของเวสต์แฮมก็จะมีเกมที่ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์เอาชนะเบอร์ลี่เอาชนะบัคคาโทโพล่าแล้วก็เอาชนะสเปอร์แต่ละเกมก็ถือว่าเป็นงานไม่ง่ายของฝั่งเวสต์แฮมนะ ส่วนฝั่งฟูแล่มเนี่ยก็ก่อนหน้านี้ฟอร์มค่อนข้างจะเป๋ไปเหมือนกัน เนื่องจากฟูแล่มครับมีแพ้ไป 3 เกมนะครับ แล้วก็มีการเก็บชัยชนะได้ 2 เกมนะครับ บวกกับ line up ที่ออกมาวันนี้ครับถือว่าทั้ง 2 ทีมเป็นผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มด้วยกันทั้งคู่ เกมนี้เจ้าบ้านฟูแล่มเป็นฝ่ายต่อ ผมมองว่าอย่างน้อยๆเนี่ยวันนี้เวสต์แฮมน่าจะมาแบ่ง1แต้มออกไปได้ ด้วยความที่ช่วงหลังนี้เวสต์แฮมก็เป็นทีมเขี้ยวอีกหนึ่งทีม ฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่คุณคอสเวสต์แฮมยูไนเต็ดอย่างน้อยๆจะมายันเสมอไว้ได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่2นะครับศึกพรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งคู่ก็จะเป็นคู่ระหว่างทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงห์บลูเชลซีนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามกูดิสันพาร์คจะเตะกันในเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเอเวอร์ตันตอนนี้อยู่อันดับที่ 17 แข่งไปแล้ว 15 นัดชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ไป 7 เกมยิงได้ 18 เสียไป 20 ประตูมีอยู่ 20 คะแนน ส่วนฝั่งเชลซีอยู่อันดับที่ 10 นะครับแข่งไปแล้ว 15 นัดชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ไป 6 เกมยิงได้ 26 เสียไป 24 ประตูมีอยู่ 19 คะแนนนะครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเอเวอร์ตันเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดเสมอกัน 2 นัดแล้วก็เป็นเชลซีเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่เชลซีนะฮะเปิดบ้านเสมอกับเอเวอร์ตันไปด้วยสกอร์2-2 เมื่อเดือนมีนาคมต้นปีที่ผ่านมานะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการเอเวอร์ตันเก็บชัยชนะไปได้ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เอเวอร์ตันนะครับเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้ด้วยสกอร์3-0 ผลประกอบการของเอเวอร์ตันในรอบ 5 เกมเอเวอร์ตันพาทำเงินไปที่ 3 เกมลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 80% ส่วนฝั่งเชลซีฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเชลซีชนะไป 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เชลซีนะครับแพ้ให้กับแมนยูไปด้วยสกอร์2-1 ผลประกอบการของเชลซีในรอบเกมเชลซีพาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเอเวอร์ตันภายใต้การคุมทีมของชอนไดวันนี้ครับเอเวอร์ตันจะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 2 รายก็จะเป็นเดลี่อาลีกับอังเดโกเมส โดยที่วันนี้คาดว่าเอเวอร์ตันจะมาในระบบ 4-4-1-1 นะครับแนวรับวันนี้ก็จะมีเจมส์ทาคอฟสกี้จะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นเจมส์การ์เนอร์จะเล่นกลางคู่กับอิดิซ่ากานาเกนะครับโดยที่เพลย์เมเกอร์วันนี้คาดว่าจะเป็นอับดุลไลกูเล่ หน้าเป้าวันนี้ก็จะวางเบโต้จะลงล่าตะข่ายในวันนี้ ส่วนฝั่งทีมเยือนเชลซีครับภายใต้การคุมทีมของมาริซิโอ โปเชติโนนักเตะที่มีการบาดเจ็บของเชลซีก็จะมีเวสลีย์ โฟฟาน่าเบนชีเวล เทเวอร์ชลาบา ดานี่ชุกวูมิเอกาโรเมโรลาเวียน แล้วก็คริสโตแฟร์เอ็นคุนกูนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าเชลซีจะมาในระบบ 4-2-3-1 แนวรับวันนี้ก็คาดว่าจะมีเตียโกซินวาจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นมาเซตไคเซโดจะเล่นกลางคู่กับแอนโซเฟอร์นันเดสโดยที่3ในลูกนี้คาดว่าจะเป็นลาฮิมโซลิงคอนเนอร์กาลาเกอร์แล้วก็โคพาเมอร์หน้าเป้าก็จะวางนิโคลัสแจ็กสันจะลงล่าตักข่ายแนวนี้ซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างเชลซีต่อที่ราคาปอปอนะครับราคาณตอนนี้ราคาก็มาอยู่ที่เชลซีทีมเยือนต่อที่ราคาปอปอถ้าเราไปลองฝั่งเอเวอร์ตันราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.90 ถ้าเราไปต่อฝั่งเชลซีราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.00 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ผลงานบนลีกก็ถือว่าแตกต่างกันพอสมควร อย่างที่ทราบนะครับเอเวอร์ตันตอนนี้นะมีอยู่ 20 คะแนนแต่ว่าล่าสุดเอเวอร์ตันโดนหักไป 10 คะแนน จาก 20 คะแนนเนี่ยเอเวอร์ตันต้องตกไปอยู่อันดับที่ 17 ทำให้เอเวอร์ตันครับมีอยู่ 10 คะแนนเพียงเท่านั้น ถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าจริงๆนะเอเวอร์ตันที่มีอยู่ 20 คะแนนตามความจริงเนี่ยมีคะแนนมากกว่าเชลซีด้วยซ้ำเรียกได้ว่าผลงานของเอเวอร์ตันถ้ามองภาพรวมเนี่ยยังคงดูดีกว่าเชลซีเล็กน้อย ถ้าเอเวอร์ตันไม่ถูกหักคะแนนนะครับส่วน Head to Head ก็ถือว่าค่อนข้างจะสูสีกันเป็นเชลซีทำได้ดีกว่าเล็กน้อยนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาช่วงหลังถือว่าฟอร์มค่อนข้างจะสวนทางกันนะฝั่งเอเวอร์ตันช่วงหลังถือว่าเริ่มกลับมีทรงเริ่มกลับมามีฟอร์มเก่งอีกครั้งหลังจากที่เอเวอร์ตันชนะได้ 3 เกมจาก 5 เกมหลังสุดแล้วก็เป็นการเก็บชัยชนะได้ 2 เกมติดต่อกันไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะฟอเรสต์มา 1-0 แล้วก็เกมล่าสุดของเอเวอร์ตันเป็นเกมที่เซอร์ไพรส์ฮะเอเวอร์ตันเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลไปด้วยสกอร์ 3-0 เรียกได้ว่าเกมนี้เอเวอร์ตันเล่นกันได้ดีเป็นอย่างมากส่วนฝั่งเชลซีครับก็ผลงานค่อนข้างจะลุ่มๆดอนนะมีเกมแพ้เกมเสมอเกมชนะก็สลับกันไปโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เชลซีนะพลาดท่าแพ้กับแมนยูไป 2-1 เรียกได้ว่าเชลซีก็ยังคงไว้ใจอะไรไม่ค่อยได้ถ้าว่าการเล่นของฟอร์มการเล่นที่ผ่านมานะครับฉะนั้นเนี่ยเมื่อมองจากภาพรวมและราคาที่เปิดมาในวันนี้นะครับเป็นทีมเยือนอย่างเชลซีต่อที่ราคาปอผมมองว่าด้วยความที่เอเวอร์ตันช่วงหลังกำลังมีฟอร์มเก่งผิดฟอร์มกับเชลซีที่ค่อนข้างจะลูกผีลูกคนเกมรับของเชลซีก็ค่อนข้างจะมีปัญหาผมมองว่าเอเวอร์ตันที่ถูกหักคะแนนไปเนี่ยมันเหมือนมีพลังแฝงทำให้เอเวอร์ตันครับเต็มที่กับทุกๆนัดที่เหลือฉะนั้นเกมนี้ผมอ่านว่าเอเวอร์ตันอย่างน้อยๆเนี่ยจะแบ่ง1แต้มในบ้านออกไปได้ดังนั้นครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันอย่างน้อยๆเนี่ยจะยันเสมอได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่3นะครับศึกพรีเมียร์ลีกอีก1คู่ก็จะเป็นคู่ระหว่างลูตันทาวน์ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเคลนิเวิร์ธโรดจะเตะกันในเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับลูตันอยู่อันดับที่ 18 แข่งไปแล้ว 15 นัดชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ไป 10 เกมยิงได้ 16 เสียไป 30 ประตูมีอยู่ 9 คะแนนนะครับส่วนฝั่งแมนซิตี้อยู่อันดับที่ 4 แข่งไปแล้ว 15 นัดชนะ 9 เสมอ 3 แพ้ไป 3 เกมยิงได้ 36 เสียไป 17 ประตูมีอยู่ 30 คะแนนครับ สถิติ head to head ครับผลงานที่เคยเจอกันเนี่ยก็คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันนะครับเกมนี้จะเป็นเกมแรกที่ทั้งสองทีมจะได้ฟาดแข่งกัน ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับลูตันเก็บชัยชนะไปได้1เสมอ1แล้วก็แพ้ไป 3 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลูตันครับเปิดบ้านแพ้กับอาร์เซนอลไปด้วยสกอร์3-4 ผลประกอบการของลูตันในรอบ5เกมลูตันพาเงินไปที่ 4 เกมพาลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 80%ส่วนฝั่งแมนซิตี้ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดซิตี้ชนะไป1เสมอ3แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แมนซิตี้ฮะแพ้กับแอสตันวิลล่าไปด้วยสกอร์1-0 ผลประกอบการของซิตี้ในรอบ5เกมชัดๆเลยนะฮะซิตี้ในรอบ5เกมนี้ซิตี้ไม่เคยพาทำเงินเลยนะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านลูตันทาวน์ภายใต้การคุมทีมของโรเบิร์ตเอ็ดเวิร์ดวันนี้ครับลูตันจะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 3 รายก็จะเป็นดานิเอลพอตแมตต์เอเดอร์เซนและก็ลิสเบิร์กนะครับโดยที่วันนี้คาดว่าลูตันจะมาในระบบ 3-4-3 แนวรับก็จะมีทอมร็อกเยอร์จะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์ตรงกลางครับคาดว่าจะเป็นมาเวลัสนากัมบ้าจะเล่นกลางคู่กับลอสบาร์คลีย์โดยที่3ในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นจาคอบบาวเอลิจาอเดบาโยแล้วก็แอนดอสทาวเซนนะครับส่วนฝั่งซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอล่าวันนี้ครับแมนซิตี้จะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บเพียงแค่รายเดียวก็จะเป็นเควินเดอบรอยน์ซึ่งวันนี้คาดว่าซิตี้จะมาในระบบ 3-2-4-1 นะครับแนวรับก็จะมีรูเบนดีอาร์สจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์ตัวรับครับคาดว่าจะเป็นจอห์นโซนจะเล่นคู่กับโรดี้นะครับโดยที่คู่ตรงกลางคาดว่าจะเป็นมาร์ซุสนุนเยสจะเล่นร่วมกับเบร์โดซิวาหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางยูเลนอัลวาเรสจะลงลาดตาข่ายในวันนี้ ซึ่งในราคาคู่นี้ครับก็ราคาค่อนข้างจะแกว่งๆนะบางสำนักก็เป็นซิตี้ต่อที่ราคา 2 ลูกควบนะฮะบางสำนักก็เป็นแมนซิตี้ต่อที่ราคาลูกครึ่งควบ2ราคาณตอนนี้ราคามาอยู่ที่ทีมยืนอย่างแมนซิตี้ต่อที่ราคาลูกครึ่งควบ2ถ้าเราไปลองฝั่งลูตันราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.05 ถ้าเราไปต่อฝั่งซิตี้ราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.85 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ฮะเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ผลงานแตกต่างกันอย่างลิบลับแล้วก็มาตรฐานของทั้ง 2 ทีมแตกต่างกันอย่างชัดเจนซิตี้ก็ถือว่าช่วงหลังเนี่ยฟอร์มเก่งของซิตี้ก็ค่อนข้างจะหดหายไปเยอะนะซิตี้ชนะได้เกมเดียวจาก 5 เกมหลังสุดก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงหลังนี้นะฮะซิตี้ฟอร์มแผ่วเป็นอย่างมากเช่นเดียวกับลูตันที่ฟอร์มไม่ต่างจากซิตี้แต่ว่าลูตันจะหนักหน่อยก็ตรงที่ลูตันเนี่ยหนักไปทางแพ้นะส่วนซิตี้หนักไปทางเสมอนะครับฉะนั้นครับคู่นี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยนะจากราคาที่เปิดมาเป็นซิตี้ต่อที่ราคาลูกครึ่งครบ2คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างแมนซิตี้ที่ซิตี้เองก็ค่อนข้างจะอัดอั้นจากเกมที่ผ่านๆมาผมมองว่าวันนี้ซิตี้จะบุกมาปูพรมถล่มแหลกถ้าเราเลือกเชียร์แมนซิตี้ในวันนี้ก็จะมีลุ้นอยู่2อย่างนะครับไม่รอลุ้นกินครึ่งก็รอลุ้นกินเต็มฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 4 นะครับข้ามไปกันที่ศึกบุนเดสลีกากันบ้างก็จะเป็นคู่ระหว่างมาร์คเขาสตุ๊ตการ์ทจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนาม MHP Arena จะเตะกันในเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับสตุ๊ตการ์ทอยู่อันดับที่ 3 แข่งไปแล้ว 13 นัดชนะ 10 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมนะฮะยิงได้ 33 เสียไป 15 ประตูมีอยู่ 30 คะแนนส่วนฝั่งเลเวอร์คูเซ่นอยู่อันดับที่ 1 นำจ่าฝูงอยู่ตอนนี้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับแข่งไปทั้งหมด 13 นัดชนะ 11 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครยิงได้ 38 เสียไป 11 ประตูมีอยู่ 35 คะแนนครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับในรอบเกมนี้เนี่ย ฝั่งสตุ๊ตการ์ดไม่เคยเอาชนะเลเวอร์ได้เลย มีเสมอไป 1 นัด แล้วก็เป็นเลเวอร์คูเซ่นเก็บชัยชนะไปได้ 4 นัด โดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่สตุ๊ตการ์ดเปิดบ้านเสมอกับเลเวอร์คูเซ่นไปด้วยสกอร์1-1 เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับสตุ๊ตการ์ดเก็บชัยชนะไปที่ 5 เกมรวด โดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สตุ๊ตการ์ดนะเปิดบ้านเอาชนะดอร์ทมุนด์ไปได้ด้วยสกอร์2-0 ผลประกอบการของสตุ๊ตการ์ดในรอบเกมสตุ๊ตการ์ดพาทำเงินไปที่ 5 เกมรวดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 100%เต็ม ส่วนฝั่งเลเวอร์คูเซ่นฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเลเวอร์ครับชนะไป 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกมนะครับ เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านเอาชนะพาเดอร์บอร์นไปได้ด้วยสกอร์3-1 ผลประกอบการของเลเวอร์คูเซ่นในรอบ 5 เกมเลเวอร์คูเซ่นพาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60%นะครับ ซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งทีมเยือนอย่างเลเวอร์คูเซ่นต่อที่ราคาปปราคาณตอนนี้นะครับราคาก็ยังอยู่ที่เลเวอร์คูเซ่นต่อที่ราคาปปนะครับ ถ้าเราไปลองฝั่งสตุ๊ตการ์ดราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.91 ถ้าเราไปต่อฝั่งเลเวอร์คูเซ่นราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.99 นะครับ ก็ซึ่งคู่นี้ครับอย่างที่ทราบเป็น 2 ทีมที่มีลุ้นคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันในฤดูกาลนี้ เมื่อวานครับบาเยิร์นพลาดท่าแพ้ให้กับแฟรงก์เฟิร์ตไปถึง 5-1 เรียกได้ว่าเป็นเกมที่บาเยิร์นก็ผิดฟอร์มจริงๆทำให้วันนี้ครับ2ทีมลุ้นแชมป์อย่างสตุ๊ตการ์ดกับเลเวอร์คูเซ่นเกมนี้ทั้ง 2 ทีมเอาแน่นะ แต่ว่าเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ผลงานที่ผ่านมาถือว่าไม่ต่างกันแต่ว่า head to head ครับดูฮะคู่นี้เจอกันทีไรก็มักจะเป็นเลเวอร์คูเซ่นทำผลงานได้ดีกว่า 5 เกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ยสตุ๊ตการ์ดไม่เคยเอาชนะเลเวอร์ได้เลย แล้วก็เป็นเลเวอร์คูเซ่นครับสามารถเก็บชัยชนะได้ถึง 4 เกมเลยทีเดียว แล้วก็ฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาถือว่าทั้ง 2 ทีมอยู่ในช่วงที่ฟอร์มโหดเอาเรื่องเลยนะ ยิ่งสตุ๊ตการ์ดครับ 5 เกมสุดชนะมา 5 เกมรวด ส่วนฝั่งเลเวอร์คูเซ่นก็ไม่น้อยหน้า 5 เกมหลังสุดก็สามารถเก็บชัยชนะได้ถึง 4 เกมเลยทีเดียว เรียกได้ว่าทั้ง 2 ทีมณชั่วโมงนี้กำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มจริงๆ แต่อย่างที่บอกครับคู่นี้ก็เหมือนบอลแพ้ทางจริงๆนะสตุ๊ตการ์ดเจอกับเลเวอร์คูเซ่นทีไรสตุ๊ตการ์ดมักจะไปไม่เป็น ฉะนั้นจากราคาที่เปิดมาเป็นทีมเยือนอย่างเลเวอร์คูเซ่นต่อที่ราคาปปส่วนตัวผมมองว่าสตุ๊ตการ์ดก็มีฟอร์มที่ดีนะ แต่เลเวอร์คูเซ่นชุดนี้ถือว่าเป็นกลุ่มกำลังที่โหดเอาเรื่อง ฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเลเวอร์คูเซ่นผมมองว่าเลเวอร์คูเซ่นชุดนี้มีความเก๋าเกมมากกว่า แล้วก็จะเป็นเลเวอร์คูเซ่นจะบุกมาเฉือนชนะไปได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 5 นะครับศึกพรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งคู่นะก็จะเป็นคู่บิ๊กแมตช์ของพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนนี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์จะไปบ้านต้อนรับการมาเยือนของสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมจะเตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับสเปอร์ตอนนี้รั้งอันดับที่ 5 แข่งไปแล้ว15 นัดชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ไป 4 เกมยิงได้ 29 เสียไป 22 ประตูมีอยู่ 27 คะแนนส่วนฝั่งนิวคาสเซิลครับรั้งอันดับที่ 7 แข่งไปแล้ว15 นัดชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ไป 5 เกมยิงได้ 3-2 เสียไป 17 ประตูมีอยู่ 26 คะแนนครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับสเปอร์เก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอกัน 1 นัด แล้วก็เป็นฝั่งนิวคาสเซิล เก็บชัยชนะไปได้ 2 นัด โดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่นิวคาสเซิลเปิดบ้านเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปด้วยสกอร์6-1 เมื่อเดือนเมษายนต้นปีที่ผ่านมานะครับ ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการในรอบเกมสเปอร์ไม่เคยเอาชนะใครได้เลยเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไปที่ 4 เกม โดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สเปอร์เปิดบ้านแพ้กับเวสต์แฮมไปด้วยสกอร์2-1 ผลประกอบการของสเปอร์ในรอบ5เกมสเปอร์พาทำเงินไปที่ 1 เกมพาลบไป 4 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 20%นะครับ ส่วนฝั่งนิวคาสเซิลฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนิวคาสเซิลชนะไป 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม ซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่นิวคาสเซิลนะฮะแพ้ให้กับเอเวอร์ตันไปด้วยสกอร์3-0 ผลประกอบการของนิวคาสเซิลในรอบ 5 เกมนิวคาสเซิลพาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60%นะครับ และความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านสเปอร์ภายใต้การคุมทีมของอังเก้ปอสเตโคกูวันนี้สเปอร์ก็ประสบปัญหาตัวผู้เล่นเจ็บค่อนข้างจะเยอะเช่นเดิมถ้าจะนับตัวหลักก็จะมีมิกกี้ฟันเดอร์เฟนแอชลีย์ฟิลิปเอลิกไดเออร์และอันเซสยองเอวานเปเรซิตเจมส์เมดิสันโรดิโกเบเนนคูแล้วก็มานอสโซโลมอนนะครับซึ่งวันนี้คาดว่าสเปอร์จะมาในระบบ 4-2-3-1 แนวรับก็จะมีคริสเตียนโรเมโรจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นอีฟบิซูมาจะเล่นกลางคู่กับปาเปซาโดยที่3ในลูกนี้คาดว่าจะเป็นเดยันคูเซฟสกี้เจโวนี่โลเซลโซแล้วก็ไบอัลกิลนะครับหน้าเป้าก็จะวางไบเดนจอห์นสันจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ ส่วนฝั่งทีมเยือนนิวคาสเซิลภายใต้การคุมทีมของเอ็ดดี้ฮาวนะครับนิวคาสเซิลก็ประสบปัญหาตัวผู้เล่นเจ็บเยอะเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นสเวนบอตมัน แดนเบิร์น คาเบียมากิโย แมตต์ทาเกตฮาวิบาน เอเลสแอนเดอร์สัน จาคอบเมอร์ฟี่ โจวิลล็อก ชอนลองสตาฟแล้วก็คัลลัมวินสันหนึ่งรายที่ติดโทษแบนยาวก็จะเป็นซันโดโตนาลีนะครับ โดยที่วันนี้ครับคาดว่านิวคาสเซิลจะมาในระบบ 4-3-3 แนวรับก็จะมีฟาเบียนแชร์จะคุมบัญชาการในเกมรับ ตรงกลาง 3 คนก็จะเป็นเลวิสไมลี่บูโน่เกมลัสแล้วก็เจอร์ลินตัน3ในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นแอนโทนีกอร์ดอนอเล็กซานเดอร์ไอซักแล้วก็มิเกลอันเมลอนนะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างสเปอร์ต่อที่ราคาปปราคาณตอนนี้นะครับราคาก็ยังอยู่ที่เจ้าบ้านสเปอร์ต่อที่ราคาปปถ้าเราไปต่อฝั่งสเปอร์ราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.89 ถ้าเราไปลองฝั่งนิวคาสเซิลนะครับราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.01 นะครับก็ซึ่งคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่เรียกได้ว่าผลงานบนตารางคะแนนก็ไม่ต่างกันเลยนะเนื่องจากสเปอร์มีอยู่ 27 คะแนนครับมีคะแนนมากกว่านิวคาสเซิลอยู่ที่ 1 คะแนนเพียงเท่านั้นบวกกับ head to head ทั้ง 2 ทีมก็ถือว่าค่อนข้างจะสูสีกันนะเนื่องจากทั้ง 2 ทีมนะก็เก็บชัยชนะได้ไปทีมละ 2 นัด แล้วก็เสมอกันไป 1 นัด แต่เกมล่าสุดที่เจอกันก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะขาดลอยเลยนะเนื่องจากเป็นเกมที่นิวคาสเซิลเอาชนะสเปอร์ได้ถึง6-1 เกมนี้ก็เป็นเกมที่ไม่น่าจดจำสำหรับสเปอร์เลย ส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาจากภาพรวมทั้ง 2 ทีมนะถือว่าแตกต่างกันพอสมควรเนื่องจากสเปอร์ช่วงหลังฟอร์มตกฟอร์ม drop อย่างแรง ส่วนฝั่งนิวคาสเซิลก็มีเกมที่พลาดท่าไปบ้างแต่นิวคาสเซิลนะก็ยังมีเกมที่ชนะไปบ้าง ถ้าตามมาตรฐานแล้วนิวคาสเซิลก็ฟอร์มไม่ได้ drop ไม่ได้ตกไปถึงขนาดนั้นถ้าเทียบกับสเปอร์นะครับฉะนั้นเนี่ยจากภาพรวมและ rate ราคาที่เปิดมาในวันนี้เป็นสเปอร์ต่อที่ราคาปปส่วนตัวผมมองว่าก็ยังเป็นสเปอร์ที่มีดีนะที่ได้เล่นในบ้านแต่ณชั่วโมงนี้ฟอร์มของสเปอร์ค่อนข้างจะย่ำแย่ถ้าเทียบกับนิวคาสเซิลแล้วผมมองว่าวันนี้นิวคาสเซิลเนี่ยก็น่าจะเอาอยู่นะเนื่องจากสเปอร์เองก็มีปัญหาที่เกมรับจริงๆ ซึ่งอย่างที่ทราบนะทั้ง 2 ทีมนะฮะเกมล่าสุดก็แพ้มาด้วยกันทั้งคู่ แต่เกมนี้เป็นสเปอร์เป็นฝ่ายต่อ ผมมองว่าวันนี้อย่างน้อยๆเนี่ยนิวคาสเซิลจะมาแบ่ง1แต้มออกไปได้ ฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ สาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะบุกมายันเสมอไว้ได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 6 นะครับ ไปกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาก็จะเป็นคู่ระหว่างหมาป่าแห่งกรุงโรมโรม่าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่านะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสตาดิโอลิมปิโกณกรุงโรมจะเตะกันในเวลา 2:45 นะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับโรม่าอยู่อันดับที่ 4 แข่งไปแล้ว14 นัดชนะ7เสมอ3แพ้ไป 4 เกมยิงได้27เสียไป16 ประตูมีอยู่24 คะแนนส่วนฝั่งฟิออเรนติน่าอยู่อันดับที่ 6 แข่งไปแล้ว14 นัดชนะ7เสมอ2แพ้ไป 5 เกมยิงได้23เสียไป17 ประตูมีอยู่23 คะแนนนะครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการครับโรม่าเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัด แล้วก็เป็นฟิออเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัด โดยที่เกมล่าสุดเจอกันก็เป็นเกมที่ฟิออฮะเปิดบ้านเอาชนะโรม่าไปได้ด้วยสกอร์2-1 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับโรม่าเก็บชัยชนะไปได้2เสมอ2แล้วก็แพ้ไป1เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โรม่าบุกไปเอาชนะซัสโซโลมาได้สกอร์2-1 ผลประกอบการของโรม่าแน่นอนว่าเกมโรม่าพาทำเงินไปที่ 2 เกมยกไป 1 เกมพาลบไป 2 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% นะครับส่วนฝั่งฟิออฟอร์ม5นัดหลังสุดฟิออชนะไป3เสมอ1แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ฟิออเรน่าเปิดบ้านเสมอกับปาม่าไปด้วยสกอร์2-2 ผลประกอบการของฟิออแน่นอนว่าเกมฟิออพาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างโรม่าต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับราคาณตอนนี้นะครับราคาก็ยังอยู่ที่โรม่าต่อที่ราคาครึ่งลูกถ้าเราไปต่อฝั่งโรม่าราคาน้ำเจอที่ 2.06 ถ้าเราไปลองฝั่งฟิออราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.84 นะครับก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ เรียกได้ว่าเป็น 2 ทีมที่ฟอร์มดีถ้ามองถึงผลงานบนตารางคะแนนนะครับและเป็นทั้ง 2 ทีมที่ผลงานไม่ต่างกันสักเท่าไหร่เนื่องจากโรม่ามีอยู่ 24 คะแนนจากการลงเล่นไป 14 นัดเนี่ยมีคะแนนมากกว่าฟิออเพียงแค่ 1 คะแนนเพียงเท่านั้นบวกกับ head to head คู่นี้ก็ถือว่าไม่ต่างกันนะ head to head ครับก็เป็นโรม่าทำได้ดีกว่าเล็กน้อยเนื่องจากโรม่าชนะไป 3 เกมแล้วก็ฟิออชนะไป 2 เกมจากการเจอกัน 5 นัดหลังสุดนะครับส่วนฟอร์มการเล่นเนี่ยผมมองว่าเป็นฝั่งฟิออช่วงหลังก็เริ่มกลับมีฟอร์มที่ดีอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ฟิออไม่แพ้ใครมาแล้ว 3 เกมติดต่อกันเป็นเกมชนะมา 2 เกมแล้วก็เสมอไป 1 เกมนะครับส่วนโรม่าเนี่ยก็ถือว่าฟอร์มดีนะไม่แพ้ใครมาแล้ว 4 เกมติดต่อกันมีเกมเสมอกับเกมชนะก็สลับกันไปแต่1จุดที่น่าสนใจฮะโรม่ายามที่ได้เล่นในบ้านโรม่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมเลยโรม่าจะเป็นทีมแกร่งทันทียามที่ได้เล่นในบ้านครับตลอด 5 เกมหลังสุดที่โรม่าได้เล่นในบ้านโรม่าชนะคู่แข่งมา 5 เกมรวดเลยไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะเซเวตไป 4-0 เอาชนะมอนซ่าไป 1-0 เอาชนะสลาวิปาร์กไป 2-0 เอาชนะเลเช่ไป 2-1 แล้วก็เอาชนะอูดูเซ่ไป 3-1 เกมในบ้านของโรม่าจาก 5 เกมหลังสุดเนี่ยโรม่าสามารถทำเงินได้ถึง 4 เกมเลยทีเดียวนะส่วนฝั่งฟิออเรนติน่าเกมเยือนก็ถือว่าค่อนข้างจะลุ่มดอนโอเคแหละมีเกมที่ชนะบ้างสำหรับเกมเยือนของฟิออนะแต่ก็มีเกมที่แพ้บ้างซึ่งจาก 5 เกมหลังสุดของฟิออในเกมเยือนนะครับสามารถทำเงินได้เพียงแค่เกมเดียวเองฉะนั้นจากภาพรวมและเหรียญราคาที่เปิดมาเป็นโรม่าเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งลูกส่วนตัวผมว่าเกมนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่โรม่าจะเก็บ3แต้มในบ้านได้เนื่องจากโรม่าอย่างที่บอกครับเกมที่เล่นในบ้านเป็นจุดแข็งของโรม่าจริงๆฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่หมาป่าแห่งกรุงโรมอย่างโรม่าคาดว่าวันนี้โรม่าจะเปิดบ้านเฉือนชนะ ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 7 นะครับ ปิดท้ายกันในศึกลาลีกาสเปนในคู่ดึกสุดคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างบาร์เซโลนาครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคิโรนาคู่นี้ครับจะเตะกันในสนามโอลิมปิกลูอิสคอมปานีจะเตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับบาร์เซโลนาอยู่อันดับที่ 3 แข่งไปแล้ว15 นัดชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ไป 1 เกมยิงได้ 28 เสียไป 14 ประตูมีอยู่ 34 คะแนนส่วนฝั่งคิโรนาอยู่อันดับที่ 2 แข่งไปแล้ว15 นัดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 เกมยิงได้ 34 เสียไป 18 ประตูมีอยู่ 38 คะแนนครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับบาร์เซโลนาเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอกัน 1 นัดแล้วก็เป็นฝั่งคิโรนาเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดโดยที่เกมล่าสุดเจอกันก็เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับเป็นบาร์เซโลนาเปิดบ้านเสมอกับคิโรนาไปด้วยสกอร์0-0 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการบาร์เซโลนาเก็บชัยชนะไปได้ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บาร์เซโลนาเปิดบ้านเอาชนะแอตมาดริดไปด้วยสกอร์1-0 ผลประกอบการของบาร์เซโลนาในรอบ 5 เกมบาร์เซโลนาพาทำเงินไปที่ 1 เกมยกไป 1 เกมพาลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 20% นะครับส่วนฝั่งคิโรนาฟอร์ม 5 นัดหลังสุดคิโรนาชนะไป 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกมโดยที่ในรอบเกมหลังสุดนี้คิโรนาไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่คิโรนาบุกไปเอาชนะโอเรลิยาไปได้ด้วยสกอร์5-2 ผลประกอบการของคิโรนาในรอบ5เกมคิโรนาพาทำเงินไปที่ 4 เกมพาลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 80% นะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นบาร์เซโลนาต่อที่ราคา 1 ลูกบางสำนักก็เป็นบาร์เซโลนาต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับราคาณตอนนี้นะครับราคาก็มาอยู่ที่บาร์เซโลนาเจ้าบ้านต่อที่ราคา 1 ลูกถ้าเราไปต่อฝั่งบาร์เซโลนาราคาน้ำจะที่ 1.81 ถ้าเราไปลองฝั่งคิโรนาราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.09 ก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ลุ้นแชมป์ลาลิก้าสเปนด้วยกันทั้งคู่นะก็ไม่น่าเชื่อนะว่าทีมอย่างคิโรนาจะมีเครดิตในการลุ้นแชมป์ในลาลิก้าสเปนในฤดูกาลนี้ด้วยเนื่องจากผลงานของคิโรนาก็ค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องเลยจาก 15 เกมครับคิโรนาสามารถชนะได้ถึง 12 เกมนะมีเสมอไป1แล้วก็แพ้ไปที่เกมเดียวเองเช่นเดียวกับบาร์เซโลนาที่ฤดูกาลนี้ก็ถือว่าฟอร์มก็ดีเหมือนกันจาก 15 เกมบาร์เซโลนาชนะได้ถึง 10 เกมมีเสมอไป 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเป็นบาร์เซโลนามีคะแนนตามหลังคิโรนาอยู่ที่ 4 คะแนนด้วยกันแต่ว่า head to head ก็เป็นบาร์เซโลนานะยังคงทำผลงานได้ดีกว่าจากการที่บาร์ซ่าชนะได้ 3 เกมยามที่เจอกับคิโรนา5 เกมหลังสุดนี้บวกกับฟอร์มการเล่นของทั้ง 2 ทีมก็ถือว่าทั้ง 2 ทีมอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีทั้งคู่บาร์เซโลนาเริ่มกลับมามีฟอร์มเก่งอีกครั้งหลังจากที่บาร์เซโลนาไม่แพ้ใครมาแล้วติดต่อกัน 4 เกมนะแล้วก็เป็นการเอาชนะได้ถึง 3 เกมแล้วก็เป็น 2 เกมหลังสุดที่บาร์เซโลนาเอาชนะได้ทั้ง 2 เกมรวดไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะปอร์โต้แล้วก็เอาชนะแอตมาดริดส่วนฝั่งคิโรนานะครับฟอร์มถือว่าค่อนข้างจะดีนะเนื่องจากคิโรนาเองครับชนะได้ถึง 4 เกมจาก 5 เกมแล้วก็เป็นการชนะมา 2 เกมติดต่อกันไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะบาเลนเซียกับการเอาชนะโอเฮรุยานะครับอย่างที่บอกครับคิโรนาในฤดูกาลนี้ถือว่ามาค่อนข้างจะดีนะเกมเยือนของคิโรนา5 เกมสุดก็ชนะมาที่ 5 เกมรวดส่วนฝั่งบาร์เซโลนาก็มีจุดแข็งยามที่ได้เล่นในบ้านบาร์เซโลนาเล่นในบ้านเนี่ยจาก 5 เกมสุดชนะได้ถึง 4 เกมแล้วก็มีแพ้ไป 1 เกมนะ ซึ่งคู่นี้ถ้าเทียบกันแค่ชื่อชั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าฝั่งคิโรน่าเป็นรองค่อนข้างเยอะๆแต่ฤดูกาลนี้อย่างที่บอกครับคิโรน่ามาดีจริงๆผลงานในลีกก็ไม่ธรรมดาแต่เกมนี้คิโรน่าต้องมาเจอกับบาร์เซโลนาที่เรทเปิดมาเป็นบาร์เซโลนาต่อที่ราคา1ลูกส่วนตัวผมมองว่าวันนี้คิโรน่ามาเจอของแข็งและเจอของจริงแน่นอนเนื่องจากบาร์เซโลนาเป็นอีกหนึ่งทีมแกร่งยามที่ได้เล่นในบ้านเนื่องจากบาร์เซโลนายามที่ได้เล่นในบ้านก็มักจะมีผลงานที่ดีฉะนั้นเกมนี้ผมมองว่าสถิติที่ดีของคิโรน่าจะหยุดในเกมนี้และผมมองว่าวันนี้บาร์เซโลนาจะเก็บ3แต้มในบ้านได้ฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่บาร์เซโลนาถ้าเราเลือกเชียร์บาร์เซโลนาในวันนี้นะครับก็จะได้ลุ้น2อย่างไม่รอลุ้นเจ้าก็รอลุ้นเจีย ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 7 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง 7 คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษหรือว่าคู่ไหนมันขัดๆอยากกดสวนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดทั้ง 7 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับฟูแล่มกับเวสต์แฮมคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านฟูแล่มต่อที่ราคาปอคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ฟูแล่มคู่ที่2เอเวอร์ตันกับเชลซีคู่นี้เรทเปิดมาเป็นทีมเยือนอย่างเชลซีต่อที่ราคาปอคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่เอเวอร์ตันคู่ที่3ลูตันทาวน์กับแมนซิตี้คู่นี้เรทเปิดมาเป็นทีมเยือนอย่างซิตี้ต่อที่ราคาลูกครึ่งกับ2คู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่แมนซิตี้คู่ที่4ครับสตุ๊ตการ์ทกับเลเวอร์คูเซ่นคู่นี้เรทเปิดมาเป็นทีมเยือนอย่างเลเวอร์คูเซ่นต่อที่ราคาปอคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เลเวอร์คูเซ่นคู่ที่5สเปอร์กับนิวคาสเซิ่ลคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านอย่างสเปอร์ต่อที่ราคาปอคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่นิวคาสเซิ่ลคู่ที่6โรม่ากับฟิออเรนติน่าคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านโรม่าต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่โรม่าและคู่ที่7บาร์เซโลนากับคิโรน่าคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านบาร์เซโลนาต่อที่ราคา1ลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่บาร์เซโลนา กับผมนะครับจ๊อชฟันธงบอลเด็ดหน้าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจ๊อชก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ท่านโชคดีมีชัย สวัสดีครับ